เมื่อดารามาทานอาหารที่หมกกะเตี๋ยวโบว่าจะเป็นใครไปดูกัน ครอบครัวของคุณมดภรรยาคุณหม่ำจ๊กมกนั่นเอง มีคุณมิกแล้วก็คุณอายมาด้วยนะ ทุกคนน่ารักมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเขาทานอะไรกันนะคะ เมนูแรกที่เขาสั่งเลยก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำจีบเนื้อเปื่อยค่ะ บอกเลยว่าแซ่บมากพี่มดการันตีความอร่อยเลยค่ะ ขาดไม่ได้เลยก็คือ signature ประจำร้านบริยานีไก่ค่ะ ข้าวหมกของเราจะไม่เหมือนที่อื่น ร้านเราจะใช้ข้าวบาสมาตีเม็ดยาวสามสีมาหมกแบบไทย พี่มดบอกว่าเมนูนี้อร่อยมาก และเขาก็สั่งข้าวมันไก่ด้วยนะ บอกเลยว่าน้ำจิ้มของเราแซ่บมาก แซ่บจนพี่เขาขอเพิ่มอีกถ้วยเลยค่ะ แนะนำเลยค่ะ ในส่วนของของหวานพี่มดก็สั่งเป็นโรตีไข่ค่ะ เราราดนมและน้ำตาลให้จุกๆเลย ทานคู่ชาอินเดียเข้ากันมากๆ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะพี่มดขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีจัง ขอบคุณครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไว้โอกาสหน้ามาหมกกะเตี๋ยวใหม่นะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ
พวกเราขอขอบคุณในความใจดีและความน่ารักของครอบครัวพี่มดมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้ร้านเราก็ได้ฝากข้าวหมกบริยานีขาแกะไปให้พี่หม่ำจกมกทานด้วยค่ะ ขอบคุณที่มาอุดหนุนอาหารของร้านหมกกระเตี๋ยวโบว่า หากมีโอกาสมาพัทยาอีก อย่าลืมแวะมาทานอาหารที่ร้านหมกกระเตี๋ยวโบว่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอขอบคุณนะครับ
ครอบครัว
ครอบครัวพี่หม่ำนะครับ ที่พี่มดแล้วก็น้องมิตรนะนั่นแหละที่มากินร้านหมกกระเตี๋ยวโบว่าเรายังไงนะครับ ฝากติดตามร้านหมกกระเตี๋ยวโบว่าแล้วเราจะพยายามทำอาหารให้ได้มาตรฐานไม่ต่ำกว่านี้นะครับ อร่อยทุกมื้อนะครับเรียนเชิญนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ใหม่พี่หม่ำด้วยนะครับ